แล้วเขาก็มีอักษรเลขนับพอมาตรวจอักษรเลขนับมันตรงกับของไทยเราซึ่งมีอยู่ก่อนแล้ว สองพัน ปี <laughs> ครับอ่า ดังนั้นเรามีเลขเลขหนึ่งถึงเลขเก้า แล้วก็มีเลขศูนย์นะครับ อยู่ก่อนอินเดียแล้วอินเดียเขาก็เอาเลขศูนย์เราไปนะครับเขาไม่ได้คิดเลขศูนย์ขึ้นนะครับ อ่าแล้วฝ่ายอังเคิลก็เอาไปอ้างอีกว่า เป็นของกัมพูชานะเลขศูนย์นะ เลขหนึ่งถึงเลขมันไม่ใช่หรอกครับสืบแล้วมันไม่ใช่มันเป็นของสยามนะครับเป็นของไทยเรานะครับ และกำเนิดชาติไทยก็อยู่ในภาคอีสานนะครับอารยธรรม วัฒนธรรมไทยก็อยู่ในภาคอีสานส่วนล้านนานั้นเขามารับแล้วเขาก็มาปรับ มาปรับไปอีกนะครับรับเอาจากสุโขทัยอีกทีหนึ่งสุโขทัยก็เอาไปจากภาคอีสานนะครับก็เป็นเครือญาติที่ รับไปนะครับเพราะมีบางช่วงที่ล้านนาเขาก็ถูกดึงไปอยู่กับพม่านะครับบางเพราะว่าไทยเรารบแพ้ในสมัย ในครั้งแรกนั่นแหละครับ <laughs> ในสมัยครั้งแรกนะครับ ต่อมาก็ ล้านนาเขาก็ ให้มาขึ้นกับทางสยามนะครับเมื่อเรามีกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมากรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่สองนั่นแหละครับอ่า นั้นวัฒนธรรมล้านนา ศาสนาอะไรต่างๆก็สงกงสงกรานต์ก็เอาไปเขาอาจจะปรับเล็กๆน้อยๆนะครับปรับปรุงเล็กๆน้อยๆให้วันเวลามันต่างกันไปบ้างอะไรทำนองนั้นนะครับเพราะว่าคำว่าสงกรานต์มันก็มีอยู่ในภาคอีสานอยู่แล้วอักษรคำว่าเขียนว่าสงกรานต์แม้ว่ามันจะไม่ตรงแต่มันเป็นคำแรกๆที่เอาไปใช้คำว่าสงกรานต์นะครับ คือเล่นสานะมันก็เป็นของสยามสงกรานต์ก็ไม่ใช่ของอังเคิลอีกแหละนั่นแหละครับฝ่ายอังเคิลนี่จะเอาทุกอย่างเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ยตายตายนะครับเราสูญเสียทุกอย่างเลยเนี่ยหาแต่ เรื่องเคลมเอาซ้ายขวาอยู่เรื่อยเลยทางทะเลอ่าวสยามอยู่ดีๆอ่าวไทยอยู่ดีๆก็ไปปล่อยให้เขา เขียนละโมบเอาไปหมดเลยนะครับอ่า งั้นอ่ะทำไมไม่ถึงไม่เบรกหรือว่าเรายังไงนะเนี่ยนะนะครับ ฝ่ายอังเคิลเขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาสู่ไป เป็นแสนแสนล้านนะครับตามข่าวที่ว่ามานะครับแหมสงสารประชาชน ของกัมพูชาด้วยนะครับ อ่าที่ฝ่ายอังเคิลเขาเอาไป ไม่ทราบว่าเขาจะเอาไปยังไงนะครับเขาเอาไปอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่สงสาร ฝ่ายสยามเจ็ดสิบล้านหรือยังไงนะ ถึงต้องหาวิธีเอา ทองคำอะไรไป ให้ ท่านอังเคิล <laughs> ใช้เล่น <laughs> โอ้ยเออ นะครับเนี่ย อ่านี่คือวัฒนธรรมไทยต้องเป็นไปในทางที่เจริญผาสุกแบ่งปันนะครับนะ อ่าไปอ่านดูในจารึกหลักที่หนึ่งก็ได้นะคนสุโขทัยมักโอยทานมักทรงศีลเนี่ยแหละครับวัฒนธรรมทรงศีลเลยจะไป ละเมิดได้ยังไงล่ะครับจะไปละเมิด วัฒนธรรมได้ยังไงครับการ เข้าไปเป็นผู้บริหารบ้านเมืองก็จะต้อง มีวัฒนธรรมมีความรู้มีวัฒนธรรมที่ มีวัฒนธรรมไทยที่ถูกต้องด้วยนะครับอ่า อ่านั่นนะครับถ้าวัฒนธรรมมันไม่ถูกต้องมันก็ <laughs> ผลาญกันหมดเลยครับมันก็จะไม่เหลือนะครับอ่าคนเจ็ดสิบล้านก็จะนั่งทำตาปิบๆอยู่นั่นแหละครับอ่าอ่า นั่นแหละครับมันมันประมาณนี้คือเรื่อง แหล่งที่มาวัฒนธรรมไทยเพราะนั้นภาคอีสานถึงสำคัญและเหตุที่พ่อขุนผา ไม่ ไม่เอาเมืองสุโขทัยไม่ไม่ครองไม่ยอมครองเมืองสุโขทัยเพราะเห็นแก่ความสำคัญของภาคอีสานก็คือเมืองราชซึ่ง ตอนเกณฑ์ทหารไปไปกู้เมืองไปรบกับฝ่ายอังเคิลนั่นแหละครับเอาชนะขอมสบาดโขนอังเคิลได้ ก็ให้เขาไปอยู่ ตามเดิมนั่นแหละครับตามแผนที่นั่นแหละครับเขากลับไปตามเดิมเขาจะไปให้จะให้เขาไปอยู่ที่ไหนล่ะก็เขาเป็นฝ่ายอังเคิลเขาก็กลับเมืองอังเคิลเดิมนะครับตามที่ผมเคยบอกนั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละคือเมืองขอมสบาดโขนนะครับอ่า ให้เราคือเมื่อก่อนดูแลร่วมกันสองประเทศในสมัยพระเจ้าชัยวรมันนะครับอ่าก็ เลยให้ไปเขาไปเฝ้าชายแดนนั่นแหละครับให้ไปเฝ้าสุโขทัยเนื่องจากว่าเจ้าเมืองสวรรคตก็คือพ่อของพ่อขุนผานั่นน่ะเขาพ่อขุนศรีนาน้ำถมสวรรคต ก็ให้ว่างเจ้าเมืองเอาไว้แล้วก็ให้ขอมสะบัดโขนไปดูแลดินแดน ภาคเหนือแทนนั่นแหละครับเพราะปล่อยขอมสะบัดโขนเอาไว้ มีกำลังมากอยู่อยู่ในเมืองกรอมในเมืองข้างล่างน่ะ ก็จะขึ้นมายึดนครหลวงน่ะสินะครับและและสุดท้ายมันก็เป็นจริงนะครับมันก็เป็นจริงสุดท้ายเมื่อเขาไปรวมทัพที่มารวมอยู่ข้างล่างแล้วเขาก็มาขึ้น ยึดนครหลวงในสมัยชัยวรมันที่เก้ายังไงล่ะครับแล้ว เมื่อเขายึดได้เขาเข้าไปอยู่ได้แล้วนครหลวงได้สิบเจ็ดปีก็ถูกขับไล่โดย อ่าฝ่ายกรุงศรีอยุธยานะครับนะครับอยุธยาหรือฝ่ายสยามนี่แหละก็ไปยึดเอาคืนนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่นครหลวงเดิมของเขาเขาก็ลองไปตั้งเมืองละแวก อ่าอ่ะ ย้ายย้ายหนีก็มาอยู่เมืองละแวกแล้วก็ไปลงไปอยู่เมืองไอไออุดงมีชัย นั่นแหละครับแล้วก็สุดท้ายเลยพอพอมาเป็น ฝรั่งเศสมายึดครอง ก็เลย ฝรั่งเศสเลยตั้งตั้งเมืองเมืองหลวงให้อีกทีหนึ่งตั้งตั้งพนมเปญให้นั่นแหละครับ <laughs> แล้วก็สืบทอดมาถึงทุกวันนี้นะครับอ่าฝรั่งเศสเขาก็หวังว่าเขาจะได้ผลประโยชน์อะไรมากมายนั่นแหละครับอ่า อ่า นั่นแหละครับทางฝ่าย พระไทยกรอมก็นึกว่าจะ สุขสบายกว่าอยู่กับสยามเห็นไหมครับลำบากกว่าเดิมนะครับอะไรก็ ไม่ได้ไม่ไม่พัฒนานะครับไม่เจริญรุ่งเรือง นะครับทุกด้านเลยนะครับอ่า แต่จะไปเจริญในทางที่มันไม่ใช่วัฒนธรรมเห็นไหมครับมันผิดไปหมดเลยนะครับมันไม่สอดคล้องกับวัฒนธรรมไทย <coughs> ของไทยเราโบราณนะครับ อ่า ลองไปอ่านอ่านดูนะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่า อ่า นี่ แหล่งกำเนิดยุคทวารวดีอันนี้ต้องขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ สันติไพโรบลีนะครับให้ข้อมูลมาคือจุดแดงๆนี่คือ เมืองต่างๆที่มีคูน้ำล้อมรอบเขาเรียกว่ายุคทวารวดียุคที่มีกำแพงคูเมืองล้อมรอบเมืองนะครับยุคทวารวดีก็ สองพัน ปีนะครับ <laughs> เมื่อเจริญยุคทวารวดีเจริญอารยธรรมเจริญภาษาไทยแล้วเป็นไทยแล้วลงไปอยู่ภาคกลางเขาถึงเรียกมันหลายเผ่าเขาก็เลยเรียกไทยเรานี้เมืองไทยเรานี้กรุงไทยของเราสุโขทัยของเราอะไรต่างๆนานาสุด อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไม่ใช่ว่าลงมาจากจีนตอนใต้แล้วมา เรียกตนเองว่าชาติไทยมันขับไล่ ฝ่ายอังเคิลออกไปอะไรประมาณนั้นแหละครับมันไม่ใช่นะครับ คือทุกอย่างไปจากภาคอีสานสุโขทัยเอาระบบทุกอย่างไปเอาศาสนาไปเอาระบบเงินตราไปเอาภาษาไปเอา อ่า ประเพณี กฐินผ้าป่า อ่าซึ่งไม่มีในประเทศอื่นในโลกนี้ไม่มีนะครับมีแต่เขาหัดโมโมเมเมขึ้นมาทำตามหลังเรานะครับพม่าเขาก็ไม่มีเรื่องกฐินผ้าป่า อ่าลังกาเขาก็ไม่มีนะครับไม่มีมีแต่เรานี่แหละเราทำผ้าป่าไอเราทำกฐินผ้าป่ามา ตั้งแต่อยู่ในภาคอีสานพอเราไปอยู่สุโขทัยเนี่ยหลักฐานพวกนี้มันชี้บ่งชี้ทิศทางการความเป็นมาของชนชาติไทยนะครับ เราลองอยู่ภาคกลางเราก็เอา อ่า พิธีโดนตานะครับพิธีเส้นแซนโดนตาก็คือเส้นโดนตานะครับคือภาษาเขมรนี่เขาเขาไม่มีคำว่าปู่ย่า <laughs> เขามีแต่ตายายนะครับอ่าโดนก็คือยายนะครับยายตาเส้นยายตานะ โดนโดนเนี่ยเส้นโดนตาเนี่ย อ่าภาษาเขมรเขาเขาใช้แค่นี้เขาไม่มีเส้นปู่ย่าตายายเขาไม่มีภาษาที่ว่าปู่ย่า อ่าปู่ย่าเขาไม่มีอ่านะครับเขามีแต่ ตายายหรือโดนตานะก็แต่ว่าลาวเขามีหมดแหละครับอ่าลาวเขามีปู่ย่าตายายเหลนหลนอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่าภาษาเขมรสอบถามแล้วเขามีเขามีแค่ โดนตาแหละครับเขามีแต่แค่ยายตานะครับ โดนเนี่ยตามจริงมันเป็น มันเป็นภาษาลาวด้วยนะครับก็ใช้ก็อยู่ร่วมกันมานะครับมันเป็นคนไทยร่วมกัน อ่า สี่เผ่าไทยหลักๆเลยในภาคอีสานก็คือเขมรลาวกุยมอญนะครับก่อนที่จะลงไปอยู่ภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ต่างๆนะครับไปอยู่ถึงหงสาวรีนั่นแหละครับอ่า เนี่ย มันต้อง เขียนประวัติศาสตร์อย่างนี้อังเคิลเขาจะได้ไม่ คิดเคลมนะครับอย่างนี้ไปบอกแม่ ไปกันใหญ่เลยไป ไปเขียนว่าเรามาจากที่อื่นแล้วเขาก็บอกว่ามาขับไล่เขาออกจากสุโขทัยมายึดดินแดนภาคกลางของเขาภาคอีสานก็เป็นของเขาหมดเลย อ่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเราเราเข้าใจผิดและเราไปเขียนผิด และเราจะพลาดท่าในแง่ที่ว่าเวลาเขาเอาไปอ้างศาลโลกว่านี่ไง ประวัติศาสตร์ไทยเขียนว่ามาจากภูเขาอันไตอ่าเห็นไหมมาจากจีนตอนใต้อ่ามายึดอารยธรรมเขมรหมดเลยตามจริงมันเป็นอารยธรรมที่เราสืบต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ยุคบ้านเชียง แล้วก็ พอรับศาสนาจากอินเดียก็สืบกันมาก็ปรับปรุงเป็นวัฒนธรรมไทยนะครับ วัฒนธรรมสยามแห่งไทยนะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเอา ชื่อประเทศเป็นชื่อประเทศสยามนะครับอ่าแต่เราเป็นชาติไทยคนไทยนะครับ อย่าไปเวลาพูดถึงไทยไทยนี่ให้ตัดประเด็นออกเลยว่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องกับ จีนตอนใต้ไม่เกี่ยวข้องกับ <laughs> ที่อื่น <laughs> ไม่เกี่ยวข้องกับภูเขาอันไตนะครับอ่าแต่ เผ่าใดก็ตามที่มาอยู่ในเขตประเทศสยามต้องเป็นชาติไทยหมด เผ่าจีนเขามาเข้ามาผสมกับ คนคนไทยสี่เผ่าเขมรลาวกุยมอญผสมกันอยู่ก่อนแล้วนะครับ อ่าผสมผ่านเพราะว่ามีศาสนา ปฏิบัติร่วมกันนะครับ อ่า ก็ถึงรวมในภาษาไทยกลางทั้งมีทั้งภาษาบาลีสันสกฤตมีทั้งภาษา ลาวภาษาเขมรบางอย่างนั่นแหละเขาเรียกภาษาชาติไทยภาษาไทยกลางคำว่าชาติไทยก็ ให้ตัดประเด็นอย่างที่ผมว่านั่นแหละอย่าไปเข้าใจงั้นมันจะงงพองงแล้วไปเขียนผิดนะครับไปเขียนประวัติศาสตร์ผิดทำให้ลูกหลานทะเลาะกันเองนะครับทะเลาะกันเองยังไม่พอเพื่อนบ้านยังมาหวาดระแวงมาเที่ยวเคลมเราอีกเห็นไหมครับเราสูญเสียไปเยอะแยะเลยนะครับเราสูญเสียเขาพระวิหารก็เพราะว่า เขาบอกว่าอะไรอะไรก็เรามาจากที่อื่นหมดเลยนะครับเพราะเราไปเขียนอย่างนั้นให้เขียนใหม่นะครับ เขียนใหม่นะครับเขียนให้ถูกอย่างที่ผม อ่าอธิบายมาเนี่ยแหละผมอธิบายหลายคลิปแล้วต้องไปอ่านดูนะครับอ่ามันมีประโยชน์นะครับต่อส่วนรวมนะครับอ่า นอกจากมีประโยชน์ ผมก็ได้พูดเรื่องจริงผมก็ สบายใจผมเป็นคนแรกที่ที่ที่พูดเรื่อง หลายๆอย่างที่ เขาไม่ได้พูดกันนะครับที่เขายัง แล้วก็ไปหักล้างความเชื่อแบบเดิมๆหลักฐานเดิมเนี่ยเอาหลักฐานไปหักล้างนะครับมาดูคลิปผมแล้ว เอาไปเขียนเป็นประวัติศาสตร์ได้นะครับมีหลายท่านที่พยายามดันทุลังว่าต้องไทยต้องมาจากจีนตอนใต้ไทยต้องมาจากภูเขาอันไตอันนี้ยกเลิกไปเลยนะครับ ความกำเนิดชนชาติไทยกำเนิดวัฒนธรรมไทยจริยธรรมไทยอยู่ในภาคอีสานก่อนที่จะกระจายลงมานะครับเพราะว่า ภาคกลางมันเป็นแหล่งน้ำท่วมเราไม่ได้ไปอยู่ตอนนั้นนะครับเราอยู่มาตั้งแต่ยุคบ้านเชียงน้ำทะเลลดเราถึง พัฒนา จริยธรรมวัฒนธรรมความเจริญแล้วเราถึงเอาลงไปใช้ แล้วก็เป็นสยามสืบกันมาแล้วแม้เปลี่ยนประเทศไทยก็ให้เข้าใจว่าเป็นประเทศของทุกเผ่านะครับของทุกเผ่า อ่าและเราไม่ได้ทิ้งประเทศสยาม เราจะเปลี่ยนแปลงเป็นชื่อสยามเดิมเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีไม่มีสิ่งใดสูญเสีย เพราะว่าเราได้เข้าใจแล้วว่า ชนชาติไทยมาจากไหนกำเนิดแหล่งชนชาติไทยมาจากไหนเห็นไหมครับอ่าอารยธรรม แม้แต่ เลขนับที่ฝรั่งเอาไปใช้ ก็เป็นเลขนับมีต้นกำเนิดไปจากชาติไทยนะครับ จากภาคอีสานจากยุคบัญเชียงเห็นไหมครับที่ผมยกมาให้ดูนั่นแหละครับอ่า เนี่ย เลขต่างๆ นานานั่นแหละครับ ที่ผมอธิบายเอาไว้นั่นแหละครับ อ่า อ่าประมาณนี้ครับท่านนี่คืออธิบายพอคร่าวๆเกี่ยวกับ วัฒนธรรมไทย ครับท่าน